เฮ้ย อีออนมาแล้ว
เฮีย
มาอีออน อินไว้ไปแล้ว อินไว้ไปแล้ว มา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 
กำลังไป
ไม่ใช่อีออนหลุดนะ
ต่างแมวไม่แช่งดิ
ออนหลุดคือ
หลุดกันหมดทีนี้ไม่เหลือใครแล้ว
โอเค แล้วเราก็หลุดแล้วน่าน
<laughs> จบแล้ว ตอนนี้เราอยู่กับคุณท็อปนะคะ คุณอีออนแล้วก็พี่กาวนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ
อ๋อพอพอ disconnect
โอ้โห
เอ ไอ มาแทน
challenge ไม่มีได้ยังไงวะ
โอ้โห
เฮ้ยแลกมือผมได้นะ ผมมือเยอะได้เปรียบ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ <laughs>
อืม
คุณเห็นใจกันบ้าง คุณท็อป
ไม่ผมมีสีเขียวแค่นี้
คุณท็อป
ผมต้องใช้
คุณท็อป ไปสิครับ สีแดงแรง
แล้วทำไม เอ ไอ มันเล่นมันเหลือสองใบ
นี่แหละเราต้องลุมเขา
เออบอท
ตึงเกิน เกมนี้ตึงเกิน
อุ้ย
เฮีย คุณเอาไพ่ผมคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
แป๊บนึงผมฝากบอทเล่นก่อน ผมรู้ว่าบอทเขามีอีกหลายใบ
ไม่นะ ไม่ไม่ คุณทำอย่างนั้นไม่ได้ คุณเห็นไหมว่าเขาจะชนะแล้ว แถมคุณยังแกล้งคุณอีออนด้วยนะ คุณทอม
ไม่ผมไม่ได้แกล้งแต่อย่างใดโอเค
แล้วทำไมคุณเป็นพัดเลยเนี่ย
<laughs>
คือเกมอ่ะ มันเป็นมิตรเนาะมิจฉาชีพมากเลยมันไม่ซื้อมาแล้วซื้อได้
แปลย้ายเกมก็ได้หัวตี้หัวตี้เล่นไม่ได้แล้วเราจะเล่นต่อ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทไทย
อย่างเศร้า
ไปกันยังไง
ฮันแน่ ฮันแน่
เฮ้ยเฮ้ย
ฮันแน่จัว
แล้วแม่
เฮ้ย
โอ้โห
ยังอีก
<laughs>
ยังอีกเหรอ
โอ้
โอเค
มาเป็นพัดเลย
ฝากแมวไว้เลี้ยงกัน
อุ้ย คุณอีออน คุณอีออน คุณอีออน
โอ้ยยะ
ไม่เป็นไรนะอยู่ด้วยกันก่อน
เดี๋ยวว่าแบ่งๆกันเล่น
คุณอีออน
รู้ว่าแบบว่า
จะรีบไปไหนใช่ป่ะจะรีบไปไหน
คุณอีออน
ร้อนนี่
คุณอีออน เอาอีกแล้วนะ
พักก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะมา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 ใส่หน้า
อยู่ด้วยกันก่อน อย่าเพิ่งรีบไปไหน
อ่ะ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  challenge
อะไร
เอาชาลี ชาลี
ต้องติด warning ไหมเนี่ย เกมนี้เป็นเกมอันตราย ไม่ตีกับบอทก็ตีกับเพื่อน ตีกับคนใดคนหนึ่ง
บ๊ายบาย
โอ้
เฮ้ย เดี๋ยว
ย
ไม่
ไม่เข้าใจ ทำไมปกติเราก็เล่นได้ why ขอโทษนะ
อะ
<laughs> ลาก่อนคุณชอบ
เฮ้ย ยังไม่ทันได้จั่วเลย
สีอะไรคุณย้อน
<laughs> โทษโทษโทษกำลังอยู่ว่าควรจะกดสีอะไร
ผมว่าผมโดนแบบโดนเล็งแล้วอะ
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณอีออนทำอะไรเนี่ย ช่วงนี้ช่วงนี้ขอโทษที่แบบงดไลฟ์ไปเยอะ
อ้าว
คุณอีออน
อุ๊ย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  กำไดใครก่อเนาะอ้าว ทำไมเราต้องอยู่ในวงการของการต่อสู้ครั้งนี้ด้วย นะผมทำไปทำไมพวกคุณ
เลือกผ้าห
อุ๊ย เอ้ย อืม ไม่ต้องเล่น
เอ้าอย่างนี้สวยครับ
<laughs> มีคนฆ่าผมคุณอีออน
เขาจะเขาจะอูโน่แล้วฝากหน่อย
bye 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 bye
บาย บายบาย ลืมอูโน่ ลืมอูโน่
ใช่ใช่
challenge ด้วยเหรอ
อ้าว
โดนไป
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว What the What happened
ตายละ
นี่ดูคุณสกาวแบบดูไม่มีโชค
ท็อป เรา เราขอโทษนะ
อุ๊ย
คือมันเป็นอัตโนมัติน่ะ ขอโทษจริงๆอุ้ย
เออเออมันเป็นอัตโนมัติอะ
อุ๊ย
จำได้ใส่กรอบมากเลยอะ
เริ่มเริ่มเริ่มรู้แล้วเนาะว่าเราจะ
พวกคุณร้อนกันอะ
เริ่มเริ่ม
แบบ เราจะเกลียดกันเพราะอะไร
จริงๆผมผมก็ไม่ค่อย ผมก็ไม่ค่อยอยากทำหรอกแต่มันมีแค่นี้
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไร
นั่นไง กูว่าแล้วมีคนคุย
เอ้าอย่างนี้แสดงว่า
ขอโทษ
อย่างนี้ก็แสดงว่ารอดนะสิ
ขอ ขออนุญาตที่หยาบนะคะ ขออนุญาต
ครับ
บ๊ายบายพี่เมื่อกี้บ๊ายบายพี่สามารถไปยังบ๊ายบายนะคะ
คุณ คุณยังไม่มีสีแดงอีกเหรอ
เอ๊ะ
คุณ
เอ๊ะ
สีแดง
เอ๊ะ
อุ๊ย
เดี๋ยว
มีอยู่คนหนึ่งที่เขาเป็นคู่รักคู่แค้นน่ะ <laughs> คุณอีออน พี่ก้าวเห็นว่าคุณอีออนแบบเหลือไพ่แค่สองใบกลัวมันจะไม่ครบทุกสีไง ก็เลยแบบเออ
ไป
อุ๊ย อดเล่น
แบ่งให้ จะได้แบบมีลงต่อได้
มา มาเป็นคอมเมนไรเดอร์โอ๊ฟเลยอะอัพ
เข้าไปเลยด้วยโอ๊ต
เฮ้ย เออ เป็นไพ่แบบคาราเมลเลยจบเทิร์นของฉัน
บ๊ายบาย
ทำอะไรลงไปเนี่ยอุ้ยไม่ได้นี่นะอึ๊บ
เอาสร้างความลำบาก
เหมือนอึ๊บ อึ๊บ เหมือน ด้วยอะ อึ๊บ เหมือนโดนมากับไพ่ด้วยอะ
เออ เออ เออ
คุณสกาว คุณไม่มีสีฟ้าเหรอ
นี่มันเยอะอีกแล้วไม่ต้องเล่น
คุณเซฟบอกว่าคุณสกาวเอาไพ่ทุกคนมาเลี้ยงจนโตเต็มมือ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไพ่กองนี้ทำไมมันกลับมาอีกแล้ว
เหมือนวันนี้ดวงดีอ่ะกดกาชาไม่ได้อ่ะสับกันไปสับกันมาอ่ะ
อุ๊ย
คือแบบ
มีแต่คน มีแต่คนอยากได้การ์ดสามใบอันนั้น
ไม่น่าได้ คุณท็อปลองแลกกันไหมคุณท็อปมาดูอ่ะ
มาเอาคืนมา
เดี๋ยวระหว่างที่เขาเถียงไปแล้วก็วางการ์ดแบบนิ่มๆ
คือเน่านะ คือเน่าหมดแล้วนะ การ์ดในมือสำรับเนี้ย
เอาไป
คือไม่ได้แล้วนะ กูว่ากูโดน
ตึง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 อยู่ด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งรีบไปไหน
จ๊ะเอ๋
เราจะบอกว่าเนี่ย ในมือคือเน่ามากเลยนะ ไพ่ในมือคือเน่าอ่ะ ไปดิ ไปดิครับ
อ้าว อย่างนี้ก็โดนแลกอะดิ
สามใบนั้น <laughs> สามใบใหม่
ไปดิ
อย่างนี้ก็โดนแลกอะดิ
ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคน
อืม อุ๊ย
อุ๊ย
ขอบพระทัยครับ
ทำไมเป็นคนแบบนี้
ทำไมระยำแบบนี้
<laughs> ไม่อยากต่อเลยนั่น
ตืดตืด
อุ๊ย
คุณอีออนรักคุณอีออนนะ
อุ๊ย เขาเล่นกันสอง
แสดงว่าเขาเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเหลือสามใบแล้วอะ
คนแล้ว เล่นกันสองคนแล้ว
เขาก็สามใบเขาก็สามใบแล้ว
โอ้โอ้เติมเต็มจำนวนที่ขาดหายไป
อุ๊ย
อีกที
อุ้ย
อุ๊ย
นึง
คือเราไม่ได้เล่นแล้วล่ะเออพอนะ
<chuckles> เออ เขาเล่นกันส
<laughs>
แล้วละกัน
องคน
จริงเหรอแต่ว่าในเกมอ่ะมันยังไม่ขึ้นว่าคุณพระเพิงหลุดนะอ๋อหลุดแล้ว
เรียบร้อย
อ่ะนั่นไง บอทมาเล่นแทนให้แล้ว
<laughs> สวัสดีน้องบอดอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณชอมเปอร์
กลายเป็นบอต เปอร์
This is the cat cat
อุ๊ย อุ๊ย คุณ Neon UNO
อ่ะ ไม่ได้อ่ะ
อย่างงี้เราก็ต้องจั่ว
เย้ HIGHLIGHT เล่นจนชนะไม่เล่นจนเกมหลุดใช่
โหเต็มเลย เหมือนเราต้องน่าจะต้องเล่นเกมเร็วกันแล้วล่ะ ยังไม่ต้องแบบว่าให้คุณผอเล่นให้จบได้สักเกมหนึ่งอะ
โอ๊ยเฮ้ย ๆๆเฮ้ยๆ บอต บอตโดดรัว ๆ เลย
เฮ้ย
บอต
แต่พวกคุณ
โอ้บอท บอทก็
บทไม่ลง
ขอเล่นด้วย
เอาคุณสกาวต้องเอาให้ได้แล้วล่ะ
เป็น
อูโน อูโนนี่แหละคือเหตุผลที่เราต้องปักปุ้นปักปุ้นอะไร
คุณ
<laughs> ปลุกปั้น
ปักปุ้งปักปุ้น
อ้าวเฮ้ยคุณอีออนก็ชนะดิ
อุ๊ย คิดว่าจะชนะแล้วแต่ยังก่อน
งง
อุ๊ย แต่ทันใดนั้นก็ยัง ยังอีก
เขาลืม UNO ใช่ไหมเขาลืม UNO ถูกไหม
คือพูดเลยว่าไม่ว่าคุณท็อปจะลงอะไรคุณอีออนก็ชนะยกเว้นแบบ
คือคุณสกาวแบบว่า
คือ
คิดไปแล้วอะว่าแบบ
ผมเตรียมไว้ของผมอย่างดีอ่ะแล้วคุณดูดิสิ่งที่บอททำกับผมอ่ะอ้าว
ผมฝาก ผม
มันได้ว่ากี่คนแล้ว
เย้
อ้าว อย่างงี้บอตก็ชนะสิ
อ้าว เออมามามา
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บอทจริงด้วย
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มึงอ่ะ
เอออันนี้พอได้อยู่
<laughs>
เออคุณอีออนทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อุ๊ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อมันเป็นคุณท็อปส่งมานี่น่ะอันเมื่อกี้
เกม UNO ที่ฉันรัก
อุ๊ย นี่บอตมันรักเรา
ตึ๊ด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 
เพื่อจะได้
ทำไมเขาเหลือน้อยกันทุกคนเลยอ่ะ
เล่น เกม
เฮ้ย ๆ ๆ
ไปไป
เฮ้ยไม่มี
ไป เกมชนะ
มีแค่นี้
คุณใจร้ายมาก
อืม
คุณอีออนคุณอีออนใจร้ายมาก
จะชนะ
เนี่ยแล้วบอทก็จะชนะอีกแล้วว่า อย่าดิเราอย่าแกล้งกันดี
เราต้องรวมใจกันสิเราต้องรวมใจกัน
ก็อยากรวมใจอะแต่ว่าเจ้ามันลงมาเล่นเองแล้วจะชนะยังไง
เจ้า
เฮ้ย
อยู่ด้วยกันก่อนเจ้า เจ้าก็ไม่ยอมให้คุณท็อปไป
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมจิ้มไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออสีอะไรก็ได้ค่ะไม่ต่างกันหรอก
ผม
อะ
ชอบสีชมพู
มันมีที่ไหนนะ
อุ๊ย
อ่ะไป จัดมาเบิ่มเบิ่ม
มือหนา
เบิ่ม
โอ้อย่างร้อนอ่ะ
ๆโอ้โห ผมขอฝากแมวไว้เลี้ยงหน่อย สองตัว อือหือ
<laughs> คุณคุณท็อปทำอะไรลงไป
อื้อหือ
เราไม่ได้ต่างกันเลย คุณจะเอากลับไปไหมล่ะเออ
อ่านี่ นี่เอาเอากลับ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 มาเลี้ยงเอากลับมาเลี้ยงสองใบ
บอดไม่มีสีฟ้า
แรก
บอดไม่มีสีฟ้า บอดไม่มีสีฟ้า
แต่บอดมีเลขเจ็ดเอ้ย
บอดไม่มีสีอะไร
ผมรอพวกคุณเล่นอยู่นะ ผม ผมนั่งรออยู่ตรงนี้นะ
เราออกได้นะ เราออกได้นะ
ทำไมมันเศร้าจังคุณบอบอ
เพน
โอ้ย จะจบไหมวันเนี้ย
ลุ้น
อู้ชิต
ทำไมบอทมัน
คือ คือสามารถทำมีมสรุปภาพได้แล้วนะ
ไป
คือแบบว่าพอ พอยืนอยู่นอกห้องแล้วเพื่อนกำลังเล่นจั่วไพ่กันอยู่
ว่าพอพอหนีตำรวจบ่อยอะ
อุ้ย
มองด้วยสายตาว่างเปล่า เย้
ไปแล้วผมอยู่แล้ว
จบไป ออกจากเกมกัน
ไป
โอ้ย
ไปรับคุณพอพอที่หน้าห้องคำพอพอบอกว่าอย่าเธออย่ามาเล่นเกมทำลายมิตรภาพเลยคุณเป็นคนรักเพื่อนขนาดนี้โดยคุณเซต
มันแค่ <chuckles>
<laughs> มันแค่ แค่ ไป เราออกจากห้องกัน
ต่อ
สองชั่วโมงยังไปไป
นี่ค่ะ
ไปเล่นอันนั้นกัน
ลดสเปค
อ่ะ เราขอแนะนำ UNO แบบบ้านๆ
อุโนแบบลดสเปค
โอโน่แบบว่าไม่ต้องซื้อก็เล่นได้ แต่ interface ไม่สวย